นี้ที่ร้านคิวว่างนะครับผมก็เลยขนเด็กๆไปอาบน้ำทีเดียวห้าตัวเลยมีตัวหนึ่งไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าเพิ่งผ่าตัดขามาอาบูนเองนะครับอาทิตย์หน้าจะให้อาบน้ำได้นะวันนี้ยังอาบไม่ได้นะลูกอ่ะที่เหลือขึ้นรถจะแจ้งกันก่อนว่าใครนั่งตรงไหนนะจ๊ะจะได้ไม่ตีกันอ่ะโอเคออกรถมุ่งหน้าสู่ร้านกัปตันควิน Paradise พวกเราไปกันที่สาขารัตนาธิเบศนะครับปกติเด็กๆไม่ค่อยมีคิวอาบน้ำนะครับจะให้คิวกับลูกค้าก่อนเสมอถึงแล้วนะครับพี่ๆมาช่วยกันเต็มเลยสโนมาถึงทักทุกคนก่อนเลยเด็กๆดู happy มากเลยนะครับไปทุกคนลงพอเข้ามาแล้วก็ต้องปล่อยสนามเล็กๆด้านข้างร้านก่อนนะครับใครจะอึจะฉี่ก็จัดการให้เสร็จซะตรงนี้เลยส่วนนี้พอน้องจัดการธุระตัวเองเสร็จพี่ๆเขาก็จะเอาน้ำยาขจัดกลิ่นที่ไม่เป็นอันตรายต่อน้องๆเนี่ยมาฉีดนะครับพอเสร็จแล้วก็จะไปอยู่ตรงพื้นนั่งรอซึ่ง background ด้านหลังนี้ก็คือสมาชิกที่บ้านผมทั้งหมดเลยนะครับมีทั้งตัวที่กลับดาวแล้วแล้วก็ที่ยังอยู่ด้วยขาดสองตัวก็คือปิกโกโลแล้วก็กัปตันฮุกนะครับเดี๋ยวสาขาใหม่ที่ราชพฤกษ์เนี่ยจะใส่ให้ครบทุกตัวเลยวันนี้พี่ๆเขาเริ่มจากตัวใหญ่ก่อนนะครับใครที่ยังไม่โดนอุ้มก็จะให้มารอตรงนี้นะแต่ถ้าที่ร้านมากันหลายตัวเนี่ยเราจะถามเจ้าของก่อนว่าให้น้องอยู่ด้วยกันได้ไหมถ้าไม่ได้ก็จะเอาไว้ในกรงแล้วก็เปิดแอร์ด้านในให้วันนี้ผมพาซันนี่พ่อบ้านมาเรียนรู้จากพี่ๆช่างตัดขนที่ร้านด้วยครับว่าอาบยังไงให้สะอาดเผื่อถ้ามีแววจะได้ส่งเรียนช่าง
อยากอยากดูแลเด็กที่บ้านหรืออยากเป็นช่าง อยากทำอะไร อยากอยู่บ้าน
อ่ะโอเคงั้นพี่ก็ไม่ฝืนโอเคต่อนะครับกัปตันฮุกเนี่ยไม่ต้องชะเง้อเดี๋ยวหนูก็ได้ทำวันนี้โรมี่มาทำ relaxing aroma spa นะครับตัวนี้เป็นสปากลิ่นเดียวกับของคนเลยแต่ว่าจะเป็นมิตรต่อสัตว์เลี้ยงนะครับตัวนี้ผ่อนคลายทั้งคนทั้งน้องๆเลยเวลาทำพี่เขาก็จะหมักทรีทเมนต์แล้วค่อยๆนวดเขานะครับโถเควินหนูก็ยังไม่ได้ทำนะรอแป๊บนึงนะบริเวณชั้นหนึ่งจะมีอาหารวางจำหน่ายทั้งอาหารเม็ดแล้วก็อาหารเปียกนะครับมีขนม freeze dry เฮ้ยฮุกแกดูอยู่ไม่สุกเลยอ่ะพาไปดู pet shop ชั้นสองหน่อยละกันขึ้นมาก็จะเจออุปกรณ์เพียบเลยนะครับอ่ะกัปตันฮุกพาดูหน่อยที่นี่มันมีอะไรน่าสนใจบ้างอ่ะอันนี้หมวดของเล่นนะครับอุปกรณ์ปลอกคอสายรัดตัวหมวกใส่จิบน้ำชาเบาๆมาด้านนี้กันบ้างนะครับกล่องใส่เด็กๆในรถนะครับคอนโดแมวที่ถ้าใครอยากได้ก็ต้องมาแบกไปเองปราสาทฝนเล็บแมวสุดอลังการกระเป๋าใส่เด็กๆแบบล้ำๆเลยนะครับติดแอร์ได้ด้วยโอ้โหที่ให้อาหารอัตโนมัติน้ำพุให้น้ำอัตโนมัติชามใส่อาหารแบบล้ำๆโอ้โหกระเป๋าลากและหมาพันธุ์ชิสุ โทษทีอันนี้ไม่ได้แล้วก็มีอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับของแมวก็มีห้องน้ำอัตโนมัติก็มีทั้งสองรุ่นโอ้โหอันนี้อุปกรณ์ที่ต้องใช้สำหรับถ่ายรูปไหนมาดูซิเด็กๆเข้าถึงไหนกันแล้วตอนนี้โรมี่เริ่มเป่าขนแล้วนะครับส่วนหญิงโมเนี่ยยังไม่เริ่มทำอะไรเลยน้องซันนี่อยู่ในช่วงเรียนรู้ระหว่างรอคุณพ่อคุณแม่สั่งของว่างเครื่องดื่มมานั่งทานชิวๆรอได้นะครับผมสั่งเอสเปรสโซ่เย็นหนึ่งแก้วกาแฟที่ร้านเลือกใช้เมล็ดกาแฟไทยลาวแล้วก็บราซิลนะครับแน่นอนครับว่าต้องอร่อยส่วนข้างหลังแกแน่ใจนะว่าไม่มีใครเอากาแฟให้แกกินนะทำไมแกดีขนาดนั้นนะฮะถ้ารำคาญเสียงหมาเห่าก็เดินไปนั่งสงบสงบในห้องนี้ได้เลยนะครับเอาละครับมาดูสโนกันบ้างวันนี้สโนได้ทำสปาขนขาวนะครับที่นี่จะไม่ใช่การฟอกขนให้ขาวนะครับแต่จะเป็นเทคนิคหลอกตาเหมือนการย้อมผ้าที่เอาสีน้ำเงินมาตัดทำให้รู้สึกเหมือนน้องขาวขึ้นแถมขนนุ่มมากๆเลยนะครับหญิงโมอ่าหนูได้เริ่มทำอะไรกับเขาบ้างรักเลยไหมลูกยังเหรอลูกโอเค จู่ๆลูกค้าก็เข้าเฉยเลยนะ น้องชื่อมะเขือนะครับ มาถึงน้องต้องรอกับพี่ๆที่หน้าเคาน์เตอร์ก่อนนะลูก พ่อแม่น้องซื้อขนมให้พี่ๆป้อนให้ระหว่างรออาบน้ำนะครับ ผมเดินไปดูห้องอาบน้ำซันนี่กำลังฝึกแปรงฟันให้หญิงโมครับ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับซันนี่เขามีช่างที่ร้านคอยแนะนำช่วยประกบอยู่นะ โรมี่ขนใกล้แห้งแล้วใกล้เสร็จแล้วครับทุกคนสองตัวนี้รอนานจนจะลงแดงแล้วครับอ่ะกัปตันฮุกลงอ่างลูกคือดิดเป็นจิงโจ้เลยลูก อันนี้อ่างสปาลูกไม่ใช่แทมโพลีน ส่วนคุณลูกค้าก็ได้ลงอาบน้ำแล้วเช่นกัน ส่วนเธอหน้าเหม็นเหมือนถุงเท้าเปียกแบบนี้ทำโรสสปาไปก่อนเลย ตัวนี้ช่วยเรื่องบำรุงขนแล้วก็ผิวหนังได้ดีมากเลยเฮ้อแต่ละหน้ากวนทุกหน้าเลยครับ เราสามารถเดินมาแอบดูเด็กๆอาบน้ำจากด้านข้างได้ด้วยนะครับ เมื่อเขือเสร็จแล้วนะครับกลับบ้านได้ เสียงแหบหมดแล้วครับ ที่นี่ก็จะต้องเช็คน้ำหนักก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอ้วนไปละมั้งต้องกินน้อยลงละมั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นจุดตรวจเช็คความเรียบร้อยของน้องๆ ถ้าหากมีรอยแดงตาเจ็บหรือมีปัญหาใดๆก็จะคุยกันตรงนี้เลยนะครับ อ้าวเควินหนูได้อาบน้ำแล้วลูกป้าจัดสปาให้หนูชุดใหญ่เลยนะอันนวดนวดอาบอาบขัดขัดแล้วก็ฟินฟินฟินแล้วหอมพร้อมกลับบ้าน เย่เย่